สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่องDuangDD Channel นะครับ วันนี้เจอกับอาจารย์บอลนะครับ ใครอยากดูดวงนะครับ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ 15good789 ได้นะครับ ใครที่อยากจะดูดวงเปิดดวงชะตาส่วนตัวนะครับ แอดไลน์ได้เลยนะครับ วันนี้มาในหัวข้อจะเป็นโสดอีกนานไหม <laughs> ดวงจะเป็นโสดอีกนานไหมนะครับ นะครับวันนี้เปิดกี่กองดีเอ่ย เปิด 3 กองแล้วกันนะครับ เปิด 3 กองนะครับ จะเป็นโสดอีกนานไหมนะครับ กองที่ 1 นะครับ กองที่ 2 นะครับ กองที่ 3 นะครับ จะเป็นโสดอีกนานไหมนะฮะนี่เจาะลึกสำหรับคนที่แบบว่ากำโสดอยู่เลยนะฮะช่วงนี้นะ คนที่แบบว่าโสดอยู่คนเดียวไม่มีใคร ลองมาเลือกกันดูสิครับว่ากองไหนจะตรงกับดวงชะตาคุณมากที่สุดนะครับ 1 2 และ 3 นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกได้เลยนะครับว่า จะเป็นโสดอีกนานไหมนะครับ มาคนที่เลือกไพ่กองแรกนะครับ คนที่เลือกไพ่กองแรกเนี่ยถามว่าเป็นโสดอีกนานไหม ไพ่ขึ้น The Love นะครับ The Magician แล้วก็ The Star นะครับ นะครับมองดูว่า โอ้คุณความโสดของคุณเนี่ยนะครับกำลังจะหมดไปนะในมุมมองของอาจารย์นะครับกำลังจะหมดไป มีโอกาสที่จะมีความหวัง มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหาคุณนะครับ เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ โดดเด่นมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวคุณละนะครับ พร้อมนะครับ <coughs> พร้อมที่จะมีความรักนะครับ พร้อมที่จะใครกำลังจะประทานพรใครกำลังจะประทานพร หรือใครกำลังจะมองในตัวคุณอยู่ในตอนนี้นะครับ คุณมีความโดดเด่นแล้วก็มีโอกาสมีความหวังได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องระวังนะครับ ความรักนะครับที่เข้ามาในตัวคุณเนี่ยนะครับ เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ อาจารย์มองว่ารวดเร็วนะครับ แต่ก็ไปได้ด้วยดีนะครับ ไปกันต่อสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะฮะ คนที่เลือกกองที่2จะเป็นโสดอีกนานไหมนะครับ เป็นโสดอีกนานไหม อาจารย์มองดูว่ามีโอกาสที่ยังต้องโสดอยู่นะครับสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะครับ ถามว่านานไหมนะครับไพ่นี้อาจจะเป็นมาจากเรื่องของ ความรักที่แบบ เคยมีความรักกันแล้วมันอยู่ห่างไกลกัน หรือมีญาติผู้ใหญ่มากีดกัน ไม่ให้เจอกันไอ้นี้นะครับ ก็ต้อง จะเจอเรื่องอย่างนี้บ่อยๆนะครับถามว่าจะอีกนานไหมก็นานแหละเรื่องของโสดเนี่ยนะครับนะมันเพราะว่าบางทีคุณไม่ค่อยมีเวลา นะครับไม่มีเวลาในการใช้ชีวิตนะครับไม่มีเวลาในการไปคิดในเรื่องของความรักมากนักนะครับ ก็อาจจะเกิดความห่างเหินนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เรื่องของญาติผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ คอยมา ทำให้คุณ นะครับกับความรักค่อนข้างที่จะผิดใจกันแล้วก็ห่างเหินกันนะครับ ค่อนข้างจะโสดนานอยู่นะครับโสดนานอยู่นะใครเลือกกองที่3นะครับ <coughs> คนที่เลือกกองที่4กองที่3นะครับ คนที่เลือกกองที่3นี้นะครับเมื่อกี้กองที่2เนาะนี่คนเลือกกองที่3นะครับถามว่าเป็นโสด นานไหม ไม่นานนะครับไม่นานนะครับนะคุณ กำลังนะครับจะมีคนที่เข้ามาหาคุณนะครับด้วยความที่ว่าคุณ มีเสน่ห์เหมือนกันนะครับมีเสน่ห์มี จุดเด่นนะครับแล้วก็มีสิ่งที่แบบว่าดึงดูดอยู่นะครับถ้าถามว่า อีกนานไหมก็อาจจะต้องรออีกนิดนึงนะครับนะอาจจะต้องรออีกสัก ถัดจากนี้นะครับประมาณสัก6เดือน นะครับ6เดือนมีโอกาสที่จะเจอความรักเจอคนรักเจอ คนที่แบบจริงจังจริงใจ ในตัวคุณเข้ามานะครับก็ต้อง ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับถ้าอาจารย์ให้อาจารย์จัดลำดับเนาะจัดลำดับว่า กองไหนนะครับที่แบบว่ามีโอกาสที่เจอคู่รักเจอแฟนมากกว่ากันต้องเป็นกองที่1เลยนะครับกองที่1แล้วก็กองที่3แล้วก็กองที่2นะครับกองที่1นี่เจอเร็วสุดนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่เลือกกองที่1ไม่เกิน1เดือนหลังจากนี้เจอแน่นอนครับคุณจะเจอคนที่รักคุณคุณจะเจอคนที่เหมาะสมกับคุณ อย่างแน่นอน นะครับ แต่คนที่เลือกกองที่2นะครับกองที่2เนี่ยอาจจะนานหน่อยอาจจะเป็นปีเลยนะครับ2หรือ3ปีไปเลย นะครับเนาะ คุณอาจจะไปเน้นเรื่องการงานหรือเรื่องภาระหน้าที่การทำงานซะส่วนใหญ่นะครับอาจจะไม่เน้นเรื่องของความรักเนาะก็เลยมองดูว่า ค่อนข้างจะโสดยาวนะครับ ส่วนคนเลือกกองที่3นะครับก็อาจจะรอจากเนี้ยประมาณสัก 6 เดือนนะครับ 6 เดือนก็อาจจะมีคนเข้ามาให้คุณได้เสพสมอารมณ์หมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องดวงดีๆ Channel ไว้ด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครอยากดูดวงกับอาจารย์นะครับ ก็แอดไลน์ได้เลยนะครับ 15good789 วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ